สวัสดีค่ะทุก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวของ
รีวิวของ
FC กันนะทุกคนก็ว่า
จากไหน
จาก
ปากิ๊ก
จาก
จันทบุรีนะคะทุกคน
ใครส่งมาครับ
ป้ากิ๊กค่ะ ฝากช่องของป้ากิ๊กด้วยนะคะช่องแก๊งซีซี่
น่ารักจังเลย
ฝากกดติดตามของช่องแก๊งซีซี่ด้วยนะ
ไป พี่ไม้มาแกะไหม
นี่เราก็จะ
มาแกะให้
ลองแกะดู
โอเค
พี่แม่แกะกล่องเลย
โอเคอ่ะคนละกล่องอะไรเนาะป้ากิ๊กส่งอะไรมาให้เนาะ
ไทยสี
ระวังมือนะคะ เดี๋ยว ลองนึง ลองมือนะ อ๋อออกมาแล้วกล่องหนึ่งปิดคัตเตอร์ก่อน ปิดคัตเตอร์ก่อนปิดคัตเตอร์ก่อน โอเคอะไรเนาะเนี่ยอะไร
อันนี้มะม่วงกวน
โอ้ เฮ้ยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
แบบหนึ่ง
เอียงกล่องให้ดูหน่อยสิ
ติดแบบ
โอ้ ว้าว
เราก็จะมาดูกันว่า
โอ้
ไม่ต้องดึง
เอาดึงออกมาก่อนสิ
ไม่ต้องดึงหรอกคนเขาฉลาด
เทเหรอ โอ้โหคนฉลาดเหรอ นี่อุ้ยอะไรอีก
มะยมเชื่อม
มะยมเชื่อม นะไปดูใกล้หน่อย
นี่มะม่วงกวน
นี่มะยมเชื่อม กับมะม่วงกวน อ่ะอีกกล่องหนึ่งนะ
พี่ไม้เปิดนะ
นี่อะไรเนาะ
ไม่รู้
อะไร
มะยมเชื่อม กับ
กล้วยกวน
กล้วยกวน กับอะไร
กล้วยกวน
ไม่ใช่มะยมเชื่อม
ไปเอาให้พี่ๆหน่อยสิ
กล้วยกวน
ไหนแกะชิมดิ
โอ้ยเจอ
แกะชิมเลย
ว่าอันนี้ บดอร่อยอันนี้อร่อย
อันไหนอะไร นู้นไปบอกเพื่อน
อันนี้อร่อยนะทุกคน คือว่า
ไหนลองแกะดูดิ
เราชอบกินนะ
แกะชิมดู
กันเลย
แกะพี่ไม้แกะของพี่ไม้ดิ
นี่พี่ไม้พ่อเปิดให้หน่อย
พี่ไม้กินจะกินอะไรได้ นี่ได้มาแล้ว
นี่นะทุกคนเราก็จะเปิด
อันนั้นอะไรพี่ไม้
มะยมเชื่อม
ชิม รสชาติเป็นไง
เหนียวอ่ะ
มันก็เหนียวอยู่นะปากของตรงนี้
บอกว่า
กล้วยเชื่อม อร่อยมากเลย
ไม่ใช่กล้วยเชื่อมกล้วยกวน
กล้วยกวน อร่อยไหม
อร่อย
อันนั้นน่ะอันเนี้ย
มะม่วงกวน
มะม่วงกวน มะม่วงกวนเดี๋ยวแกะให้ป้าแตชิมก่อน
ชอบกินมะม่วงกวน
ชอบกินไหม
ชิมนะ
ป้ากิ๊กเป็นคนที่ไหนนะ
จันทบุรี
จันทบุรีเหรอครับ ป้ากิ๊กสวยไหม
ค่ะ สวยค่ะ
สวยเหมือนเลย
น้ำฟ้า
ปลา
รสชาติเป็นไง
เผ็ดนิดนึง
เอ้าเผ็ดด้วยเหรอ
เปรี้ยวหนูค่ะเปรี้ยว
มะม่วงกวน อ่ะ มากินได้ไหม
เหนียวเกิน
มากินไม่ได้ มะม่วงกวน อุ้ยแผ่นบางมากเลยมะม่วงกวนถ้าแผ่นบางมันจะแบบว่าอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ เอาให้ดูแค่นี้ ของตัวเองไปให้ดูสิ เนี่ยแผ่นบางมากเลย
บางมากเลย
เปรี้ยวหวานแต่มันเปรี้ยวหวานต้องใส่เนาะ <laughs> ได้กัน เปรี้ยวหวาน
ไม่เลย
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน
เห็นยัง
อ่ะ
เปรี้ยว มะม่วงกวน เปรี้ยวอมหวานนะครับไม่ใช่หรอกตัวเองกินของหวานไปก่อนเมื่อกี้ ใช่ไหมพี่ใหม่ กินของหวานเสร็จมากินของเปรี้ยวมันก็เลยเปรี้ยว
เค็มมากเลย
อร่อยมาก อ่ะ คลิปนี้นะครับก็ ขอบพระคุณนะครับพี่กิ๊กนะครับ ที่ส่งขนมโอ้ยเปรี้ยว <laughs> ส่ง อะไรนะ
มะม่วงกวนกล้วยกวน มะยมเชื่อมแล้วก็
กล้วยกวนเหรอ
ใช่
เขาเรียกอะไรกล้วยกวนหรือกล้วยอะไร
กล้วยกวนแล้วก็อันนี้มะยมเชื่อม
มะยมเชื่อมนะครับ
แต่ใส่
อันนี้พุทราไม่ใช่เหรอ
ตา อันนั้นมะยม
มะยมพุทรา
มะยม
มะยมพุทรา
มะยม
มะยม อ่ะ เอ้าโดนมะยมไปโดนมะม่วงกวนไปทำไมเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณป้ากิ๊กมากนะครับที่ส่ง ขนมนะครับมาให้กับเด็กๆนะครับ เป็นไงบ้าง ดีใจ ขอบคุณป้ากิ๊กครับ
ขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณค่ะป้ากิ๊ก
กิ๊ก
นะครับทีนี้ก็พี่เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอา
ขอบบ๊ายบายฝากกดติดตามช่องฮีโร่สุรินทร์ด้วยนะคะ
นี่พี่มา
กด subscribe ปักตะไคร้ก็ได้
กดกระดิ่ง
กด subscribe ก็ได้
แล้วก็ฝากช่องแก๊งพี่ซี่ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วย
ครับ
ปักตะไคร้
ไปบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยังไม่ซ้อมผม
นี่เราจะซ้อมก่อนบอสตัดออกได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็จะมารีวิวของที่ FC ส่งมาให้นะทุกคน ก็
เดี๋ยวเป็นหายเลย
FC คนนั้นก็คือป้ากิ๊กนั่นเองนะทุก
โอ้
พี่ไม้พูดด้วย
คนก็ ฝากช่องของพี่ป้าแกด้วยนะทุกคน
ปากิ๊ก
ปากิ๊ก
ป้ากิ๊กด้วยนะทุกคนคือ ป้ากิ๊ก
ปากิ๊กปากิ๊กสวยไหม
ช่อง ด้วยค่ะ
อ่ะโอเค
ช่องของป้ากิ๊กชื่อ แก๊งซีซี่นะคะฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เวลาเราพูดเรามองกล้องนู้น โอเคไหม อ่ะพร้อม
สวัสดีค่ะ
ยัง มันยังไม่เตรียมจ้องกล้องเลยไหมพี่ไม่ ดูช่องว่างตรงนี้ไปตรงนี้
เออฝั่งนั้นมันว่างมันได้เหมือนกัน
ไหน
ฝั่งนี้ตรงนี้นี่
ก็นั่งไงเนี่ยพ่อดูตรงเนี้ย อ่ะ โอเค3 2 1